ดีครับ9กันยา2567นะครับก็หาพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับ9ปัญญาสำราญเลิศตระกูลก็เอาพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อโตนะครับของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ มานำเสนอนะครับมาดูรายละเอียดครับ บ้านไร่นะครับนครราชสีมานะครับ พระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ตรงนี้เปิดอยู่ที่500 บาทครับสนใจทักทายเข้ามานะครับ 0950522679 ครับ 0950522679 นะครับรับรองรับประกันนะครับพระแท้ทุกองค์ที่เอามานะครับมาแบ่งปันกันนะครับ 0950522679 นะครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับ ก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับหาพระดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสนใจคุยราคากันได้นะครับ 0950522679 นะครับ ใครที่ชอบดูพระนะครับเรื่องพระเรื่องราวของพระนะครับก็กดติดตามผมนะครับช่องอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ มีหลายช่องทางอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกดชอบด้วยนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ สังกัจจายนะครับ ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เปิดอยู่ที่500 บาทนะครับสนใจทักมานะครับคุยราคากันได้นะครับ สวัสดีครับ